สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับค่ะและช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่เราจะเม้าท์มอยฝอยข่าวกันไปด้วยอะไรไปด้วยนะคะทุกคนแล้วก็แน่นอนนะคะใครที่เข้ามาแล้วก็ <coughs> นะคะ ปักหมุดนะคะนั่งหน้าจอนะคะแล้วก็รอหนังขายยาด้วย รุ่นนี้แล้วเราก็คุยเรื่องไม่กี่เรื่อง 1นินทาชาวบ้าน2นินทาอีป้าข้างบ้าน3นินทาอีลุงข้างบ้าน4เราก็ ขายของทำมาหากินด้วยไม่ใช่ว่านั่งแต่ รอเบี้ยเกษียณอย่างเดียวอ่ะใช่ไหม เอ้ยใครจะมานั่งล่ะเบี้ยเกษียณเอาไปใส่ในแบงก์ดอกเบี้ยบาท2บาทบ้าหรือเปล่ามันก็ต้องปักตะกร้าไปด้วยแล้วดร.มัลลิกาเนี่ยเขาก็มีสินค้าที่เป็นสปอนเซอร์รายการเขาเองเป็นรายการเดียวในโลกใบนี้ที่ไม่เหมือนใครเลยคือเป็นรายการที่พูดเรื่องบ้านเมืองเคืองในนะแล้วก็นินทาชาวบ้านในเรื่องเกี่ยวกับบ้านเมืองเคืองในเสร็จแล้วก็ปักตะกร้าไปด้วย มันก็เป็นประมาณนั้นน่ะใช่ไหมเป็นประมาณนั้นน่ะแล้วรายการไหนที่เขาไม่มีสปอนเซอร์แล้วมันอยู่ได้บ้างแหละก็ไม่มีใช่ไหมล่ะเอาก็มันไม่มีไงรายการไหนที่ไม่มีสปอนเซอร์แล้วมันอยู่ได้มันไม่มีไงใช่ไหมล่ะเพราะฉะนั้นก็เนี่ยนะก็ต้องแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะคือมันก็ต้องแบบนิดนึงอ่ะใช่ไหม ก็นิดนึงอ่ะใช่ไหมล่ะ นะอ่ะจัดไปค่ะทุกคนใครอยากจะได้อะไรนะเดี๋ยวดร.มัลลิกาจะปักตะกร้าให้แล้วก็ใคร request อะไรก็บอกมาเลยนะเพราะว่าตอนนี้สินค้าดร.มัลลิกาอันเนี้ยบอกเลยโอ้โห บอกว่าตอนนี้เนี่ยนะคะเรียกได้ว่าไปได้ดิบได้ดีมากเลยคิดว่าไปได้ดี <laughs> โอเคนะ พร้อมแล้วก็เชิญเลยนะคะทุกคนเดี๋ยวจะปักตะกร้าให้นะ เดี๋ยวปักตะกร้าให้เดี๋ยวปักตะกร้าให้เดี๋ยวปักตะกร้าให้ แล้วก็ sleeping mask เนี่ยยังไปได้ดีเสมอนะ sleeping mask อ่ะ sleeping mask เนี่ยโอ้โหพูดได้เลยแหละวันนี้ก็ออกไปอีก100ออเดอร์แล้ววันนี้บ้านแนวหน้าก็ออกไปอีก200ออเดอร์อาจจะไม่เหมือนกับเจนนี่นะแต่ว่าอาจจะ ออเดอร์อาจจะไม่ออกเป็นหมื่นๆออเดอร์อาจจะไม่ออกเป็นหมื่นๆบ้านออกเป็นพันๆบ้านเหมือนกับน้องเจนนี่ขายหมดถ้าสดชื่นนะแต่ว่าออเดอร์ก็ออกประมาณ100-200อยู่นิดหน่อยมันก็ออกอยู่นิดหน่อยอ่ะก็พอจะได้100-200อยู่เหมือนกันแหละ ตามนั้นนะ บอกว่าเป็น อะไรนะการจอมพลังบอกอะไรนะการจอมพลังคืนนี้คุณสุดท้ายแล้วแล้วก็มีหนังให้ครบทุกอย่างไม่รู้อ่ะ ลูกเจ๊ช่วยจัดการให้หน่อยอะไรวะ ระดับการจอมพลังจัดการไม่ได้แล้วกูเป็นเจ๊เขาตอนไหนล่ะกูเป็นอีเจ๊ธรรมดาแล้วกูจะไปจัดการอะไรได้ล่ะระดับการจอมพลังจัดการไม่ได้แล้วกูจะไปจัดการอะไรได้เล่า โอ้ แล้วกูจะไปจัดการอะไรได้แล้ว อยากให้ด็อกเตอร์อะไรนะอยากให้ด็อกเตอร์ ไปไลฟ์กับจอนนี่ไหนวะ อยากให้ดรไปไลฟ์กับจอนนี่ แล้วจอนนี่ไหนพี่จอนนี่แอนโฟเน่แกยังทำธุรกิจอยู่เหรอ แกยังค้าขายอยู่เหรอพี่จอนนี่อะนะ แกเป็นพระเอกที่ฉันชอบมากแล้วนะพี่จอนนี่อะนะ พี่จริยาด้วย อ๋อเจนนี่อ๋อไม่ใช่จอนนี่เหรออ๋อเจนนี่อ๋อเจนนี่เหรอ อ๋อ เขาแล้วเขาสึกหรือยังพี่เจนนี่พี่เจนนี่ที่เขาขายแป้งอะนะเขาสึกหรือยังเขาไปบวชแล้วเขาสึกหรือยังอะ เขาพี่เจนนี่เขาสึกหรือยัง เขาสึกหรือยังพี่เจนนี่เนี่ย ฮะ เจ๊ด่าสวไปยังโอ้โห มึงเขาเป็นมีมกันจนถึงโลกพระจันทร์ดาวอังคารแล้วมึงไปอยู่ไหนมา โอ้กูด่าจนหูทีวีโทรทัศน์พัดลมเขาเอาไปออกจนกระทั่งได้โล่ได้บั้งกันแล้วได้ยศได้บั้งได้โล่ได้แง่งได้เดับได้บาได้ไหลกันแล้วเธอไปอยู่ไหนมาเนี่ยโอ้ยหนอ เธอไปอยู่ที่ไหนมา ฮะเธอไปอยู่ที่ไหนมา ฮะยศฮะ ยศยอ ยศยอเธอไปอยู่ที่ไหนมา ป้าเธอ ไปอยู่ที่ไหนมาเนาะ เธอไม่รู้เลยเหรอว่าดร.มัลลิกาเขา ค้าขายเป็นถึงไหนถึงไหนแล้วอ่ะเธอไม่รู้เหรอ โอ้ เนาะ แหมยศยอนี่กันนะ อ่ะฉันจะปักหมุดนะพวกเธอ พวกเธออยากจะซื้ออะไรก็ซื้อถ้าพวกเธอไม่ซื้อเธอก็ไม่ต้องดราม่านะเธออดทนหน่อยเวลาฉันขายของไปด้วยเนี่ยเธอต้องอดทนนิดนึงนะเธอเข้าใจไหม เธอต้องอดทนเพราะว่าตอนนี้ฉันยังเป็นด็อกเตอร์มัลลิกาอยู่ฉันยังไม่ได้เป็นพิมรี่พายแล้วก็ฉันก็ยังไม่ได้เป็นเจนนี่ได้หมดถ้าสดชื่นนะคะ ได้หมดถ้าสั่นไหว <laughs> ได้หมดถ้าสดอยู่โอเคนะกูขายอย่างเงี้ยกูก็ขายแค่นี้แหละ กูก็ขายแค่นี้แหละ พอที่จะแบบใช่ไหม ก็ขายไปแบบนี้แหละขายจนกว่า จะขายจนกว่าหุ้นจะดีดขึ้นน่ะ ขายไปเรื่อยๆล่ะ เจนนี่สึกแล้วค่ะอ๋อสึกแล้วนะคะค่ะค่ะสึกแล้วแล้วก็ที่แกไปเป็นวีเจป่ะตื้อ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 แกไปแต่งตัวเป็นทอมบอยแล้วก็ไปเป็นวีเจอ่ะจำได้ไหม เจนนี่คนเดียวกันหรือเปล่า เจนนี่เทียนโพที่เป็นดีเจอ่ะ ที่เป็นดีเจพอสึกแล้วปุ๊บแกก็แต่งตัวทอมบอยอ่ะแล้วแกก็ไปเป็นวีเจอ่ะตื้อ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 เธอเห็นป่ะพี่เจนนี่อ่ะ สวัสดีทุกคนสว ไม่สะเทือน แถมพาเพื่อน มาอีกอะเจ๊ช่วยจัดอีกชุดนะคะโอ้โห ฉันรู้นะว่าพวกเธอเนี่ยอาศัยปากฉันฟาดแล้วเธอก็เตรียมดูดไปลง TikTok เธออะ ทำไมกูจะไม่รู้ทันมึงล่ะอีเจ๊ แม้อีช้อยแต่ละคนนะอีช้อยหนึ่งอีหลวยหนึ่งนะแล้วก็ไอีหลำหนึ่งแล้วก็ไอ้แปบหนึ่งอีสามสี่ตัวเนี่ยแต่ละคนเนี่ยทั้งอีหลวยทั้งอีช้อย ทั้งอีหลวยทั้งอีช้อยทั้งอีหลำแต่ละคนแม่งจ้องให้กูฟาดเสร็จแล้วก็ดูดไปออกดูดไปออกเต็มทีวีโทรทัศน์พัดลมไปหมดเลย ออกทุกช่องยกเว้นไทยรัฐ อะไรนะดร.มัลลิกา เวลามีคลิปดร.มัลลิกามีคนดูดไปลงเป็นไวรัลเป็นมีมนะกูสังเกตมาเป็นครึ่งปีละออกทุกช่องยกเว้นไทยรัฐ ออกทุกช่องนะยกเว้นไทยรัฐ ยกเว้นไทยรัฐระวังนะมึงเจ๊งนะกูจะไม่ช่วยนะอีไทยรัฐเนี่ยออกทุกช่องนะยกเว้นไทยรัฐนะอันนี้กูก็ไม่เข้าใจเหมือนกันมันต้องมีอะไรสักอย่างหนึ่งอีไทยรัฐเนี่ย อีไทยรัฐเนี่ยพวกมึงต้องมีอะไรกับกูสักอย่างนึงนะกูคิดว่านะ พวกมึงอ่ะพวกมึงแต่ละตัวเนี่ยต้องมีอะไรกับกูสักอย่างหนึ่งอีไทยรัฐเนี่ย โอเคนะแต่กูไม่ได้อยากออกนะเพราะว่ากูขี้เกียจไปถนนวิภาวดีแถวๆนั้นกูรำคาญรถติดด้วยแล้วก็อันตรายด้วย แถวถนนดินแดงอ่ะอันตรายแล้วเวลาทหารเขาเอาปีเอากลองออกตะลุกตุกตุงตุกตุงตุกตุงตะลุกตุกตุงตุกตุงแม่ก็ออกมาจากแถวแถวไทยรัฐนั่นแหละออกมาจากแถวแถวตึกที่ถัดกับไทยรัฐเนี่ยถัดจากไทยรัฐมันเป็นสโมสรทหารบกแล้วก็จะเป็นกองพลราบ1ราบ11อะไรราบอะไรมันอยู่แถวนั้นอ่ะ กูเนี่ยขวัญเสียตลอดเลยแล้วเวลาทหารออกมาแม่งเขาเลี้ยวเข้าไทยวัดเลี้ยวเข้าไทยรัฐฉบับแรกตลอด เวลาทหารปฏิวัติปฏิสังขรณ์นะแม่งพอออกจากกรมกองนะ ซอยแรกที่มันเลี้ยวคือเลี้ยวเข้า ลาบยโสเสร็จแล้วก็เลี้ยวเข้าไทยรัฐตลอด สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับนะคะดร.มัลลิกาเองนะคะดร.มัลลิกาเองค่ะ หน้าตายังไม่ได้แต่งไม่ได้สดใสอะไรเลยวันนี้คือแบบวันนี้ก็ทำธุระอะไรเยอะแยะนะทุกคนก็ต้องเข้าใจนะดร.มัลลิกาก็เป็นคนที่มีธุระเยอะเนาะ ก็เป็นคนมีธุระเยอะกันนิดนึงอ่ะใช่ไหมก็นิดนึงแหละ สวัสดีค่ะทุกคน อ้าวไอ้เหี้ย สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับทุกๆคนค่ะดร.มัลลิกานะคะก็อยู่กับทุกๆคนสำหรับบ้านนี้นะคะดร.มัลลิกาจะปักตะกร้าไว้ข้างล่างคุณพี่เห็นใช่ไหมคะ คุณพี่เห็นเนาะตะกร้าข้างล่างนะคะดร.มัลลิกามีสินค้าเยอะแยะเลยนะคะคือถ้าเกิดใครชมรายการดร.มัลลิกาไปคือเราก็อยู่กันแค่นี้เนี่ย โอ้ยนั่นจะไปสู้เจนนี่เขาได้ยังไงล่ะคนดูทีนึง300,000 400,000 500,000 600,000ประมาณ500,000 400,000คนซื้อของตลอดแล้วของดร.มัลลิกาแม่งแต่ละคนแก่ๆแล้วก็มานั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติตลอดเลยแล้วก็กดซื้อก็ไม่เป็นกันกูก็ นี่ก็งืดเหมือนกันเนี่ยนี่กำลังจะขอคิวเจนนี่ว่าจะไป featuring ซะหน่อยนี่ยังไม่ได้คิวเลย ขอไปแล้วไม่ ทางบริษัทเขาขอไป โรงงานเขาขอไป เขาอยากจะให้เราไปนั่ง แบบเนอะไหม400,000 500,000อย่างเงี้ยไอ้นี่คนดูแม่งแสนคนดูแม่ง 1,400 คนดู 1,400 1,500 1,600เต็มที่ก็ 2,000 แล้วอีก 2,000 นี่ถ้าเกิดซื้อก็ไม่ว่าอะไรหรอกแม่งนั่งดูฟรีอย่างมีเกียรติตลอดแล้วเวลาจะซื้อของก็บอกว่าทำไม่เป็นคือตลอดเลยแหละแล้วลูกค้ากูก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นอย่างนี้ทั้งนั้นเลย คือประมาณนี้เลยอ่ะแล้วเขามีของขายเยอะแยะนะแต่ก็ไม่เคยซื้อกันอ่ะคือมันจะเป็นอย่างนี้ไงคือส่วนใหญ่มันจะเป็นอย่างนี้ไงอ่ะเอาอย่างนี้ก็แล้วกันใครที่เข้ามาก่อนใครที่เข้ามาก่อนกูขายลิฟต์ก่อนเลยอ่ะกูขายลิฟต์ก่อน ขายลิฟต์ก่อนอีเจ๊ เข้ามาก่อนขายลิฟต์ก่อนคือปากไม่แดงนี้มีแรงทำปากไม่แดงไม่มีแรงพูดค่ะจัดไปค่ะอีเจ๊ปากไม่แดงไม่มีแรงพูดค่ะทำไมล่ะคะนั่งดูดร.มัลลิกาก็ปากแดงได้ค่ะจะชมพูอองตองหรือว่าจะสีส้มสีสดอะไรก็จัดไปค่ะจะสีแดงสีแสดอะไรก็จัดไปเลยค่ะคุณพี่มี6สีค่ะเลือกไปเลย มี6สีค่ะคุณพี่เลือกไปก่อนเลือกไปสักสี2สีก่อนแล้วเนี่ยนะ ฉันบอกเลยว่านี่หน้าตาฉันก็ไม่ค่อยสดใสนะเนี่ยเพราะว่าคือแบบ กำลังรอคิวเจนนี่อยู่แม่งไม่รู้ให้คิวกูหรือเปล่า ใช่ไหมไอ้เธอไปบอกมันด้วยนะว่ากูไม่ใช่นักการเมืองแล้วนะให้คิวกูด้วยกูก็อยากจะรวยเนาะ ถ้ากูรวยแล้วกูจะไม่ลืมถ้ามึงตกอับแล้วกูจะช่วยมึงเอง แต่คงระดับนั้นคงตกอับยากอะนะ ถ้าฉันรวยจะสวยให้ดู รับรองเลิศหรูจะชูเงินตา <laughs> เอาอีหลวยนั่งขำอะไร ช่วยกันซื้อหน่อย ถ้าพวกเธอไม่ซื้อฉันจะไปวิ่งออกรายการเจนนี่แล้วนะ ถ้าพวกเธอไม่ซื้อนะ ซื้อลิปสติกก่อนเลยคนละแท่งสองแท่ง จัดไป มีคนเว้ยที่บ้านสาลาแดงมันมีคนเข้ามาแล้วบอกว่า ไม่มีใครซื้อของมึงหรอกเอาอีควายกูขายจนกระทั่งจ่ายภาษีให้ประเทศชาติได้เดือนละ500,000มึงก็นึกดูก็แล้วกันว่ามีใครซื้อของกูไหมอีควายอีโซตวงที่นี่ไม่มีของแจกแดกของฟรีไม่ได้มึงไม่ต้องมารอของแจกแดกของฟรีที่นี่ไม่ใช่เทศกาลกายศาสตร์กูจะได้เกศาสตร์ของแจกมึงเอาอีหานู่นมึงไปเลยไปรอพ่อมึงติดคุกนู่นไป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 มาทางไหนไปรูนั้นเลยที่นี่มีแต่ของขายไม่มีของแจกอีหารอจะแต่แดกของฟรีอยู่นั่นแหละไม่มีของแจกค่ะของซื้อของขาย ไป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 ไกลๆเลยอีพวกคอกควาย ไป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 ออกลูกออกหลานที่ไหนก็ไปปะ ประเทศชาตินี้เนี่ยนะกูจะบอกมึงให้กูจะขายของจนกว่ากูจะได้เป็นนายกรัฐมนตรีเนี่ย ทำไมล่ะอ่ะกูได้ข่าวมาได้ข่าวว่าการเป็นนายกรัฐมนตรีต้องมีความรวยซะก่อนทำไมล่ะเอาคนก่อนก็รวยคนนี้คนนี้ก็รวย ส่วนใหญ่เป็นลูกคุณหนูแล้วก็เป็นลูกเจ้าสัว แล้วแต่ว่าบุญญาบารมีจะมาถึงเมื่อไหร่ส่วนใหญ่เป็นลูกคนรวยอ่ะ ลูกคนรวยใช่เป็นนายกรัฐมนตรีนายกรัฐมนตรีประเทศนี้ลูกคนจนก็มีคนเดียวเท่านั้นแหละที่เป็นประวัติศาสตร์ ลูกใครอ่ะลูกแม่ทวน ใครน่ะตาชวนหลีกภัยทำไมล่ะเป็นตั้งสองสมัยนะตาชวนอ่ะแล้วยังไง แม่ทวนแกก็ไม่ได้จริงๆแม่ทวนแกไม่ได้จนนะ แกมีที่ดินเนี่ยต้นไม้เนี่ย100 ปีในบ้านแกเนี่ยที่ดินแกตั้งประมาณ30 ไร่ในบ้านแกน่ะแกไม่ได้จนนะเพียงแต่ว่าในสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่า นะก็เป็นแบบแม่ท้วนเป็นแม่ค้าขายของแล้วก็ส่งลูกเรียนโรงเรียนวัดเสร็จแล้วก็มาส่งลูกเรียนในกรุงเทพแล้วก็เรียนธรรมศาสตร์เพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นแบบว่าแม่ท้วนก็เลยเป็นประวัติศาสตร์ว่าเริ่มต้นจากความที่เป็นลูกแม่ค้าอะไรอย่างงี้ไง จริงๆไม่ได้จนนะแม่ค้าเนี่ยรวยทุกคนอันนี้บอกเลย สวัสดีค่ะทุกคน จัดไปเลยค่ะทุกคนจัดไปเลยค่ะ อ่ะ สำหรับสกินแคร์ดร.มัลลิกานะคะมันจะมีนะทั้งหมดนะคะประมาณ25 item สกินแคร์ดร.มัลลิกามี25 item มันจะเป็น branding ดร.มัลลิกาสกินแคร์และอีกแบรนด์หนึ่งคือ Molly S Molly S เนี่ยจะเป็นแบรนด์ cosmetic และทีนี้ถ้าเกิดว่าใครบอกว่าตัวไหนขายดีมันคือตัว มาร์กหน้าขายดีและตัวที่2ที่ขายดีมากและขายมา2 ปีและดีมากคือคอลลาเจนครีมคอลลาเจนขายดี ครีมคอลลาเจนเนี่ยขายดีมาก ครีมคอลลาเจนขายดีมากตัวนี้ ครีมคอลลาเจนคือตะกร้านี้790 บาท ครีมคอลลาเจน790 บาทนะทุกคนนะเชิญได้เลยค่ะทุกคน แต่งหน้าแป๊บหนึ่งแต่งหน้าไปด้วยที่บ้านหนองจานตอนนี้ก็ กำลังแบบมีปัญหาคืนนี้จะเป็นคืนสุดท้ายของคืนหมาหอนแล้วนะ คืนนี้หมาจะหอนเป็นคืนสุดท้าย แปลว่าเขาจะต้องลุยบุยกันไม่ไอจอหนังแอดธรรมดาจอหนังจอแอดธรรมดาที่ดร.มัลลิกาแนะนำ แล้วก็น้องกันจอมพลังเขาลงทุนนะที่ไปฉายซีนะตรงนั้นนะแล้วปรากฏว่าโอ้ยนักสิทธิมนุษยชนออกมาประท้วงกันเป็นแถวแถบเลย นักสิทธิมนุษยชนระดับสหประชาชาติไอพวกขี้หมาสองกองในประเทศไทยกูนี่แหละ ไม่ใช่นักสิทธิมนุษยชนที่ประเทศเขมรไม่ใช่นักสิทธิที่เขมรด้วยเป็นนักสิทธิที่ประเทศกูนี่แหละเป็นพวกขี้หมาสองกองมันมีสองกองไง ขี้หมาสองกองกองเล็กกับกองใหญ่มันมีขี้หมาสองกองไอ้พวกขี้หมาสองกองลุกขึ้นมาประท้วง เขมร ประท้วงใครประท้วงราชการไทยแล้วก็ประท้วงนะคะอินฟลูเอนเซอร์ของประเทศไทยประท้วงกิจกรรมของทหารไทย มึงแม่งไม่ช่วยหาอะไรเลยประท้วงประเทศไทยประท้วงนะคะประท้วงแทนเขมรเลยมึงนี่ก็อยากจะบอกเหมือนกันบอกว่าอยากจะบอกว่ามึงย้ายสำมะนาครัวไปอยู่ที่ประเทศเขมรไปเลยปะ นี่ก็ได้บอกมันไปแล้วว่ามึงย้ายประเทศไทยไปเลยมึงย้ายไปเลยปะมึงย้ายสำมะโนครัวไปเลยย้ายไปตอนนี้กูไม่แน่ใจว่าอีฮุนเซนจะรับมึงไปเป็นสกุลลุนช่วงของมันที่ประเทศกัมพูเชียหรือเปล่า แต่ละคน นะเอาสวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับนะจ๊ะ มาค่ะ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 ยินดีต้อนรับทุกๆคนนะคะ สำหรับรายการดร.มัลลิกานะเราก็จะเจอกันประจำทุกค่ำคืนแต่ก็คืนเมื่อวานไม่ได้มาทำไมล่ะเพราะว่าเหนื่อยแล้วก็ไม่ได้มานะคะโอเคค่ะอาจัดไปค่ะสปอนเซอร์รายการดร.มัลลิกาก่อนนะคะรายการดร.มัลลิกามีสปอนเซอร์ทั้งหมดนะคะ25 item แล้วก็ดร.มัลลิกาจะปักเฉพาะบาง item และตอนนี้ item ที่กำลังเป็นตะกร้า hot ดิฉันจะปักตะกร้า hot นะคะค่ะ item ที่เป็นตะกร้า hot ณเวลานี้นะคะ ดิฉันก็จะปักตะกร้าแต่ละตะกร้านะคะทุกคน ไปตะกร้าที่เป็นตะกร้าลิปสติกก่อนตะกร้า hot ก่อนเป็นตะกร้าลิปสติกก่อนแล้วก็ตะกร้า item แรกนะคะ item แรกนะคะจะเป็นตะกร้าลิปสติกตัวนี้ตัวนี้ก่อน ตัวนี้ก่อนนะคะทุกคนมีคนอยู่ประมาณเท่าไหร่ 1,100 คน 1,300 คนนะคะโอเคจัดไปนะคะทุกคน จัดไปเลย จัดไปเลยค่ะสำหรับบ้านนี้นะคะสำหรับบ้านนี้นะคะสปอนเซอร์ของเราจะอยู่ด้านล่างนะคะซึ่งจะมีทั้งลิปสติกสกินแคร์แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดร.มัลลิกาทั้งหมดนะคะดร.มัลลิกาเป็นรายการเดียวที่วาไรตี้ทอล์กโชว์นะคะเป็นการสาระแล้วก็ความบันเทิงนะคะไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องนะคะที่จะต้องเป็นบันเทิงอะไรจ้าจ๋ามากมายนะคะแต่ว่าจะเป็นปกิณกะสาระแล้วก็ความบันเทิงนะคะแต่แน่นอนทุกๆรายการย่อมมีสปอนเซอร์นะคะแล้วก็สปอนเซอร์ดร.มัลลิกาก็จะปักเป็นตะกร้าอยู่ในบ้านนี้แล้วก็ปักนะคะเป็นตะกร้าอยู่ในบ้านนี้นะคะบ้านนี้อยู่ตรงศาลาส้มและถ้าเกิดใครไม่ถนัดศาลาส้มก็สามารถที่จะไปศาลาเขียวได้นะคะศาลาเขียวของดร.มัลลิกาก็คือนะคะทุกคนสามารถในการที่จะนะคะไป นะคะที่นะแอดมหาสุขช็อปซึ่งเป็นร้าน official ของดร.มัลลิกาได้เลยนะคะทุกคนอ่ะเดี๋ยวฉันจะปักตะกร้าไว้ตรงนี้นะคะ ปัจจุบันดร.มัลลิกานะคะเป็นเจ้าของสกินแคร์นะคะชื่อนะคะ branding ว่าดร.มัลลิกาสกินแคร์นะคะแล้วก็เป็นเจ้าของ cosmetic ชื่อแบรนด์ว่า Molly S นะคะและส่วนอื่นๆนะคะก็จะเป็นตะกร้าที่ดร.มัลลิกานะคะก็ นี่นะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ไปค่ะลิปสติกจะมีทั้งหมด6สีนะทุกคน ลิปสติกจะมีทั้งหมด6สีใครอยากจะถามเรื่องอะไรถามได้เลยนะทุกคน ใครอยากจะถามเรื่องอะไรถามก่อนได้เลยแล้วก็เดี๋ยวจะค่อยๆทยอยตอบอ่ะลิปสติกมี6สีเนาะ จะมีสีนี้ มันจะมีสีนู